ค่ะท่านผู้ชมนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะแอดมินก็มาตามแนวทางของพิทัศน์นะคะ กระท่อมละสังขารบ้านรุ่นนะคะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันโชคดีแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าพิทัศน์มีฝันเพิ่มเติมหรือจะเปลี่ยนตัวเลขตัวไหนให้หรือเปล่านะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะในโค้งสุดท้ายฝันพิทัศน์นะคะ พอมาถึงเห็นพิทัศน์ถือตะกร้ามาเลยนะคะเดี๋ยวสวัสดีพิทัศน์ตรงนี้เลยเนาะสวัสดีค่ะพิทัศน์
ครับ
โอ้ยอย่างเนอนี่เนาะ
สวัสดีครับ ขนมปังให้อาหารปลาครับ
ขนมปังอาหารปลามาตามแนวทางของพิทัศน์นะคะโค้งสุดท้าย
ครับ ครับผม
ค่ะ จ้า
หลงหลงลืมลืมบ้าง คิดได้บ้าง ออกบ้างไม่ออกบ้าง
อืม ค่ะ
ตัวเลข เสียงผมเบาเด้อ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ พี่ทัศน์นะคะ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก
ครับ
ความฝันพี่ทัศน์นะคะ คนอะไรฝันแม่นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
เกิดมาจากเทวดา
<laughs>
มันก็มีแม่นบ้าง ผิดบ้าง
ลูก
ถูกบ้างเนาะก็เป็นเรื่องปกติ
ลูกศิษย์หลวงปู่สวง
มีผิดมีถูกโค้งสุดท้ายก็ฝัน จำไม่ค่อยได้นะ
จ้ะ
พอนอนไม่ค่อยหลับ มัวแต่เครียดเรื่องถนนว่าจะเสร็จไหมจะได้ทำไหม
อ๋อ
จะมี
อืม
พี่ทัศน์จะทำถนนเหรอคะ
ปัจจัยพอไหมครับก็จะสร้างถนนทางเข้าของหลวงปู่ออกไปปากทาง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถนนใหญ่ก็
อ๋อ
ให้อบต รับผิดชอบก็จุดธูปบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ อยากให้ถนนทางเข้าของหลวงปู่เส้นทางระยะประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็ให้อบตได้ ทำเข้ามา ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า ผมก็อนุญาตจุดธูปบอกหลวงปู่
ค่ะ
ให้ได้ผู้รับเหมาที่ดีๆได้ทำสวยๆเหมือนถนนที่ผ่านมา
ขอให้ถนนเสร็จไวๆเนาะ
ครับเสร็จไวๆแล้วก็ ที่ผมกังวลที่สุดคือถนนเส้นนี้
ค่ะ
ที่ผมว่าจะสร้างจะทำงบประมาณก็เป็นแสนขึ้นไป
ก็ ค่ะ
เป็นแสนเลยนะคะ
ระยะทาง ความยาวก็ประมาณแปดสิบสอง ตารางเมตร
ค่ะ
คูณห้าเมตรก็เท่ากับสี่ร้อยสิบตารางเมตรก็แสนขึ้นไป ก็น่าจะประมาณสักแสนห้าแสนหก
เครียดนะคะก็เลยนอนหลับบ้างไม่หลับบ้างนะ
ครับหลับบ้างไม่หลับบ้างก็
ความฝันนี่ก็
ก็งบประมาณ
เครียดๆอยู่
คือจำได้บ้างไม่ได้
นะคะ
ครับ
บ้างนะคะ
อ่า ทำถนนนะคะ ทางเข้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงก็ประมาณการนะคะ
ครับทางเข้าก็ต้องละสังขารนะครับ
อยู่ที่ประมาณแสนห้านะคะ
ครับก็ประมาณนั้นคร่าวๆคือทำเองนะประมาณแสนห้าแต่ถ้า งบประมาณเขา ทำแบบ พวก ผู้รับเหมาอันนั้นก็จะเสริมขึ้นแต่อันนี้ผมว่าจะทำจะทำเองคือจะจ้างรายวัน
ค่ะ
ก็รอดูก่อนดูงบประมาณเนาะ
จ้างรายวันให้ช่างในหมู่บ้านมาทำครับถ้าได้งบประมาณ
ค่ะ
สัก สามสี่หมื่นก็ทำไปประมาณนั้นก่อน
ค่ะทำไปทีละนิด
แต่ถ้าเสร็จจริงๆก็คือหลักแสนขึ้น
ค่ะ
ครับก็เลยเด็กไม่ค่อยหลวกเลย
เด็ก เด็กไม่หลับเลยนะคะก็คือนอนไม่หลับ
เด็กก็นอนไม่ค่อยหลับ
เครียด
เลยนะคะ
ครับ
นะคะ
ก็มันเนาะก็ที่ผมอยากทำถนนก็ไม่ได้ว่าอยากทำเองเพราะความฝันของหลวงปู่ ที่ฝันว่าหลวงปู่ให้เธอเพลาเธอเพลาก็คือทำถนน ให้ปักหลัก
อ๋อ
ปักหลักช่วงนั้นก็ ไปปักหลักก็ได้ไปดูที่ท่านให้ปักหลักแต่ท่านให้ทำเป็นคอนกรีต ถนนดินก็ได้มาแล้วดินคลุกก็ได้มาแล้วก็เลยอยาก จักทมอเราบอกว่าให้จักทมอ ให้เทเทปูน เทคอนกรีตนี่แหละหลวงปู่จะพูดภาษาเขมรว่าจักทมอ ครับทมอภาษาเขมรแต่ถ้าภาษาไทยก็คือคอนกรีต
ค่ะ
ครับไม่ใช่ทมอดอลลนี่นะ
จ้ะ ให้เทพื้นเนาะ
ครับ อันนี้ก็ฝันเห็นคนแก่เอาเงินมาให้ ก็เรื่องสร้างถนนนี่แหละ เอามาให้สองร้อยเก้าบาท สองร้อยเก้าบาทว่าเขาช่วยเธอเพลาช่วยทำถนน ผมก็รับสองร้อยเก้าบาทแล้วก็มีคนแห่ แห่แต่ไม่ได้แห่ในถนนแห่ในหมู่บ้าน ไปหลายบ้านสามสี่บ้าน ถ้าผมจะเอาเลขที่นั้นมันก็เยอะ ก็เลยเอาเฉพาะเงินที่เขาช่วยทำถนน
ค่ะ
สองร้อยเก้าบาท ก็เอามาลงเป็นตัวเลข
อืม
ถ้าเดินในในบ้านที่ความฝันก็จะมีเลขที่บ้าน ห้าสิบหก สี่สิบหก และก็สี่สิบเอ็ด
เลขที่บ้านใช่ไหมคะ?
เพราะมี เลขที่บ้านครับ แต่ถ้าเราเขียนนั้นมันเยอะครับ ก็เลยเอาเฉพาะปัจจัยที่เขาช่วยทำถนนในความฝัน สองร้อยเก้าบาท โอ้ประเสริฐจังเลย
พี่มาข้างนอกก็ได้ค่ะ
ครับ
<chuckles>
เมื่อหลวงปู่ให้เปิดตาให้มันสว่างหน่อยเออพี่ทัศน์จะได้ถูกไหมงวดนี้จะได้ทำถนนหนทาง
อ๋อ จะได้ตื่นใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ถนนเนาะช่วยกันนะคะ
ครับก็อยาก
ให้
ผู้มีจิตศรัทธาก็มาได้ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะคะ
อยากทำในความฝันให้ให้มันเป็นจริง ครับ
ท่องให้ถูกเด้อหลวงปู่จะทำถนนแล้วนี่
ขอให้เข้าเด้อหลวงปู่
อันนี้ก็คือพูดในในกองไฟเนาะถ้าเราอยากทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในที่เราฝันเอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
คือใช้งบประมาณเยอะ แต่เราจะเอาเงินที่ไหนก็ไม่ได้ก็ต้องอาศัยผู้ใจบุญ
ค่ะ
มาร่วมสร้างร่วมทำบุญ ร่วมก่อตั้งตรงนี้ให้มันดีขึ้นหน่อยๆ
ค่ะ
เพราะบางทีหน้าฝน หน้าฝนนี่เดินมาโคลนเห็นแต่รอยเท้ามาเลยเออก็คนทำความสะอาดก็เหนื่อยบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็เลยทำความฝันที่หลวงปู่บอก
ค่ะ
บางคนเขาก็พูดอย่างนั้นบางคนพูดอย่างนี้อันนั้นก็แล้วแต่เขาไป แต่ถ้าเราตั้งใจได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าได้ร้อยสองร้อยก็ทำไม่ได้
ด้วย
ก็ต้องหลักหมื่นขึ้นไป
ค่ะ หลักหมื่นหลักแสนเนาะ
ครับหลักหมื่นหลักแสน
ค่ะ
โครงการทำเมื่อไหร่คะพี่ทัศน์
ก็ถ้าเบ็ดเสร็จ อันนี้โครงการที่จะทำก็คือถ้าได้เร็วก็ทำเร็ว
อ๋อยังไม่มีกำหนดเนาะ
ถ้าได้ช้าเราก็เก็บเงินที่เขาบริจาคมาครับ
สะสมอยู่ นะคะสะสมงบอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือบูชาเหรียญด้วยใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ครับบูชาเหรียญรุ่นคุณไอ้คุณแผน
ขุนแผน
คุณแผนที่ผมเอามวลสารหน้ากองไฟนี่แหละ แล้วก็ขึ้นไปถวายบนกระท่อมหลวงปู่แล้วคนที่เอาไปสร้างเหรียญก็ลงทาง ลงทางก็คือลงทางลงทางที่หลวงปู่ไปก็คือหลวงปู่เปิดให้เราทำทาง
อืม
ผมก็เลยนึกได้ว่าลงทางก็คือทางเดินป้ายบอกแต่เขาไปผิด
ค่ะ
เลยจุดธูปเขาโทรมาให้ผมจุดธูป
อืม
แล้วก็กลับบ้านถูก อันนี้ก็อันนี้เชื่อไม่เชื่อไปอยู่อีกอย่างหนึ่งเพราะผมได้จุดธูปไม่เคยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
มวลสารก็คือ อ่ากสิณไฟแล้วก็จีวรหลวงปู่
กสิณไฟแล้วก็จีวรที่ผมเอามากับมือ
มีค่ะ
ครับ
จีวรหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ครับตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ให้ ก็คือเรา เอามวลมวลสารคือเอาสิ่งของหลวงปู่เอามาทำให้มีประโยชน์
ค่ะ
ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปคือเราทำยังไงให้ได้ผลประโยชน์กับหลวงปู่ก็คือการให้เขาแล้วก็เอามาสร้างถนน
ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าเอาไปเอาเงินมาพี่ร้อยสองร้อยอันนั้นผมไม่เอา
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับที่ผมให้บางคนคือมันอยู่ที่จิตจิตกระแสจิตที่หลวงปู่ให้ให้
ค่ะ
ก็ไม่ได้ให้ทุกคน
โอ้โฮอย่าง
ครับ
อย่างของหนูเนาะ
ครับ
กว่าจะได้ไม่ใช่ง่ายนะ สองปีนะถึงจะได้นะ
ครับ ครับคือ
จำได้อยู่
เมื่อหลวงปู่บอกว่าเออคนคนนี้หลวงปู่อยากไปคุ้มครองปกปักรักษาดูแลเราก็ให้ตัวแทนของท่านก็คือจีวร
ค่ะ จีวรหลวงปู่
ครับ จีวรแล้วก็ดินตรงนี้แล้วก็ทุกๆอย่างที่อยู่ในนี้คือศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด
ค่ะ
ครับตอนนั้นก็เรามาด้วยความต้องการ
ค่ะ อ่ะ โชว์ตัวเลขเลยเนาะ โค้งสุดท้ายนะคะ
อ่ะสำหรับโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนะคะขอให้มันมานะคะหลวงปู่
อันนี้ที่ผมต่องวดเนาะผมเล่านิดนึงต่องวดต่องวดฝันว่าขับรถเก๋งรถเก๋งของขุมทรัพย์พญานาคไปที่กระท่อมจำได้ไหมได้ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะไปที่กระท่อมแล้วก็มีคนจุดธูปไว้ในครุครุเบอร์สิบเจ็ดปากไว้ก็เห็นสี่สองเอ้ยสี่สี่หนึ่งกับสองสองหนึ่งแล้วเสียงพูดคนหนึ่งบอกว่าโยตรูปเนี่ยเอาไปร่วมกันแต่ทำไมร่วมกันถึงได้ห้าสิบเก้าแต่ถ้าร่วมจริงๆคือหกหกสอง
ค่ะ อืม อืม
ครับแต่ทำไมในความฝันร่วมได้ห้าสิบเก้า
ค่ะ
ครับก็เลยเป็นตัวเลขที่ผ่านเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ต่องวด
มาแล้วนะคะงวดนี้
ต่องวดอันนี้โค้งสุดท้ายช่วยทำถนนสองร้อยเก้าบาท
ค่ะ
เป็นคนแก่ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ผู้หญิงครับคนแก่
ผู้หญิงนะคะ
ครับก็คนกลางๆคนก็น่าจะอายุประมาณหกสิบปีครับหกสิบหกสิบเอ็ดประมาณนี้แหละในโค้งสุดท้ายเด้อ
เจ็ดห้าเก้านี่คืออะไรคะพี่คะ
เจ็ดห้าเก้าต่องวดครับเจ็ดห้าเก้า
รอบแรก
อ๋อรอบแรก
รอบแรกที่เรามาถ่าย
ครับรอบแรก
สามศูนย์ละคะ
สามศูนย์ก็รอบแรก
รอบแรก
รอบแรกนะคะ
โค้งสุดท้ายก็มีแค่สองศูนย์
โค้งสุดท้ายไม่
สองศูนย์เก้า
เก้า
แค่สองศูนย์เก้า
เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝันสองรอบเนาะพี่ทัศน์
ครับ
ฝันสองรอบ
ถ้าเราชอบแบบนี้ก็มาแบบนี้เลย
เก้าศูนย์เก้า
ก็สวยทุก
เก้าศูนย์
เนาะ
ตัวนะคะ
เก้า
ทุกตัว
สวยทุกตัว
ครับ
แนวนอนแนวตั้งได้หมดนะคะ
ครับแต่ถ้าแบบนี้เขาบอกว่าเลขดังก็ไม่ต้องเอาเอาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้สามตัวนะถ้าสามตัวเอาแบบนี้
อืม ค่ะ
ครับ
สามตัวใช่ไหมคะให้ตรงกลาง
สองตัวแบบนี้ ทีหลังเขาหลอกของต่องวด
ออกตั้งแต่รอบแรกนะคะต่องวด
บางคนก็
ตั้งแต่รอบ
เลย
บอกว่า
แรก
เห็นเลขคนนั้นแบบนี้เหมือนพี่ทัศน์คือผมจะไม่เอาเลขใครมาผมจะฟันของผมไปเองผิดถูกก็อยู่ที่หลวงปู่ให้
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดห้าเก้า ก็คือฝันต่อ
ก็คือเป็นเลขความฝันหลวง
ฝัน
งวดเลยนะคะ
ปู่
ต่องวด
หลังจากหวยออกไปแล้ว
ครับหวยออกวันหนึ่ง
ก็ฝันเลย
ก็มาเลยครับ
ค่ะ
พี่ทัศน์ก็จะฝันแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
หวย โอ้ ผมฟันตลอดเลยไปเอาตัวเลขที่อยู่ที่เราฟัน
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือน ฝาก เอฟ ซี เนาะที่ได้มากระท่อมหลวงปู่สวง ถ้าท่านต้องการอยากช่วยบูรณะสร้างถนนให้หลวงปู่ก็บริจาคได้ตามกำลังศรัทธาของเรา
ค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้หนึ่งร้อยสองร้อยหนึ่งหมื่นสองหมื่นหนึ่งแสนสองแสนก็อันนั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาของท่านที่จะสร้างถนนคือการเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดเส้นทางที่สว่างไสวถวายหลวงปู่
ค่ะ
ก็คือที่ผมทำนี้สร้างนี้ก็คือผมฝันฝันสามรอบแล้ว
ฝันสามรอบแล้ว
ก็เลยอยู่ไม่ได้
ค่ะ
อยู่ไม่ได้ก็
ฟันสามรอบเลยต้อง
ฝันแบบ
เลยต้อง
ทำ
ไหนบ้างคะพี่
ฝันว่าหลวงปู่ให้ทำถนนแล้วไปปักหลัก
ไปปักหลัก
ปักหลักว่าว่าจะทำถนนตรงนี้ท่านให้ปักหลักเป็นหลักไม้หลักไม้แบบนี้ ปักขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยถ้าเลขผิดถูกต้องขออภัย ถ้าเลขเข้าก็คือหลวงปู่ให้โชคท่านถ้าเลขผิดก็ความฝันผมก็เนาะ
ค่ะ
เรื่อยเปื่อยอันนี้ก็
มีผิดมีถูกนะคะ
ครับมีผิดมีถูกให้เป็นแนวทางโชว์อีกทีหนึ่งนิดหนึ่งปลายทาง
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณแอดมินทั้งสองครับผมขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณพี่ทัศน์มาก
ขอบคุณพี่ทัศน์
ๆค่ะ
ครับผม
มากๆสำหรับเลขความ
สวัสดีค่ะ
ยินดีรับใช้
ฝันนะ